สวัสดีครับผม Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดัดแปลงปั๊มชักนะครับ อ่าเป็นปั๊มชักยี่ห้อ makro นะครับเห็นไหมครับ อ่ามันจะเขียนบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ระวังของเทียมและเลียนแบบครับ โอเคนะครับ เป็นปั๊มชักขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ผมจะดัดแปลงใช้กับ อ่า มอเตอร์บัสเลส ตัวนี้นะครับ แล้วก็กล่อง control ขนาด ห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวปั๊มชักนะครับ ถ้ามัน ถ้าเราซื้อมานะครับ เขาจะมีแค่ตัวนี้มาให้นะครับในกล่อง อันนี้อันนี้ก็ แล้วแต่ใครจะทำนะครับ อันนี้ก็ผม จะดัดแปลงนะครับ ก็เลยเอามาทำให้ดูเลยนะครับ เผื่อใครอยากจะทำ บางยี่ห้อมันก็จะมีขาย มาพร้อมเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ มอเล่ตัวนี้มัน ใช้กับตัวนี้ไม่ได้ครับ แกนมันคนละแกนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดแกนให้ดู แกนของมอเตอร์บัสเลสมันจะอยู่ที่ แกน สิบเก้า มิลนะครับ อ่าตัวนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันแกน เท่าไหร่นะครับ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ กับ สิบเก้า ใส่กันไม่ได้นะครับ อ่าผมก็เลยจะดัดแปลงเอานะครับ โดยที่ผมไปหาซื้ออ่าเจ้าโมเล่ตัวนี้มานะครับ นี่ตัวนี้ซื้อมาจากร้านอะไหล่โรงสีนะครับ ก็จะมีขายนะครับ แล้วก็ใส่น็อตใส่อะไรให้มัน อันนี้ได้นะครับ มันก็จะเข้าพอดีกับ มอเตอร์บัสเลสตัวนี้นะครับ สายพานมันก็จะมีสายพานด้วยนะครับ สายพานเบอร์ของจะเป็นประมาณนี้นะครับ เอ สามสิบเจ็ด ตัวนี้มันมันมีน็อตตัวนี้นะครับ ปรับความตึงของสายพานได้นะครับ เอ่อผมก็ได้ทำการ หาเหล็กนะครับ หาเศษเหล็กมาทำนะครับ เป็นเหล็ก กล่องนะครับ เป็นเหล็กกล่อง ขนาดนะครับ เหล็กกล่องนี้ก็เป็นเหล็กกล่อง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว กล่องก็ขนาดประมาณนี้ แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับ รูก็เป็นรู ขนาดรูน็อตนะครับ เป็นนี้อันนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ขนาดของน็อตก็ เจ็ดจุด เจ็ดมิลลิเมตรนะครับรูน็อต ก็ทำการเอามาเจาะรูนะครับ อันดับแรกเราก็เอามาเทียบก่อนนะครับ เทียบกับร่องนะครับมันจะเป็นร่อง ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ เป็นร่อง แล้วเราก็ทำการ mark mark ตรงร่องนี่ครับ ให้มันตรงรูข้างล่าง เห็นไหมครับ ทั้งสองร่องเลยแล้วก็เจาะรูเป็นสี่น็อตสี่น็อตสี่ตัวนะครับ อีกตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่มันจะพอดี นะครับ แล้วมอเตอร์มันก็จะอยู่ข้างบนนี้ อ่า นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ใส่ ตัวโมเล่เข้าไป ใส่สายพานเข้าไปเดี๋ยวผมจะประกอบน็อตเข้าไปนะครับนี่ พอพอเราใส่ข้างล่างเสร็จนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาทาบ แล้วก็ mark เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจาะรู นะครับ โมเล่นี่ให้มันสายพานให้มันตรงร่องซะก่อนนะครับ นี่ เพื่อจะได้ใส่น็อตเข้าไปให้มันพอดีกับ รูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น็อตเข้าไปนะครับครับอพอใส่น็อตเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ เราก็เอา ตัวมอเตอร์นี่ครับ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็น็อตมาใส่อีกด้านบนนะครับนี่ น็อตผมก็จะใช้มีแหวนรองด้วยนะครับ ใส่เข้าไปพอขันพอใส่น็อตครบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ เอ่อเอาโมเล่นะครับใส่แบบนี้เข้าไปเลย นะครับจะมีดิ่มด้วยนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะ ผมใช้น็อตเอา ยึดเอานะครับ แบบนี้ นี่ครับ มันก็จะแน่นพอดีแล้วเราก็ทำการใส่สายพานนะครับนี่ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราค่อยล็อกนะครับ พอสายพานมันตรงนะ เห็นไหมครับ ตัวน็อตเราขันรวมๆไว้ก่อน นี่ครับสายพานมันก็จะตรง พอมันตรงเราก็มาล็อก ตัวนี้เอาครับ เดี๋ยวมาดูตอนต่อใช้งานกันเลยนะโอเคนะครับนี่ก็เป็น ตัวที่ขันแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการต่อกันนะครับอันนี้ก็เป็นสายไฟที่ออกมาจากมอเตอร์บัสเลสนะครับ นี่ เรามาต่อเข้ากับกล่อง control กันนะครับ กล่อง control มันจะเป็น เอ่อเหมือน volume นะครับ ปรับความเร็วรอบได้นะครับ เดี๋ยวเราทำการต่อ ไฟที่ผมใช้ก็ผมใช้จากแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เส้นนี้ มันจะเป็นสี เขียวก็เข้าเขียวนะครับสีน้ำเงินก็เข้าน้ำเงิน สีเหลืองก็เข้าเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็น ไฟบวกลบ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ ถ้าเราเปิดก็เอาตัวนี้มาจิ้มเข้าหากันแล้วก็ต่อเข้าไปได้เลย โอเคนะครับ มาดูตอนต่อเสร็จกันเลยนะโอเคครับตอนนี้ก็ ผมเอาเบรกเกอร์นะครับ มาต่อ เพื่อผมจะได้สับสวิตช์ลองดูด้วยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เอ่อนี่เป็นเส้นเข้ามอเตอร์บัสเลสนะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นเส้นเข้ากล่อง control นะครับ เอ่อตัวนี้ผมจะจ้ำ จ้ำกับขั้วบวกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคือสวิตช์มัน ส่วนตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นขั้วบวกตัวนี้เป็นขั้วลบ อ่าผมก็จะต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ จ้ำเข้าหากันแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอาเข้าเบรกเกอร์เลย นะครับ ต่อเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ลองมาเปิดเครื่องกันดูนะครับ เอาสวิตช์นี้ขึ้นหมด อ่าตอนนี้ มันก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตอนนี้มีเมฆคลุมมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอตอนแดดแรงๆนะครับ มาดูกันอีกทีเรามาเปิดกันเลยนะครับ มันก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะหมุนประมาณนี้ มันจะทำงานตามแดดนะครับมันจะแรงขึ้นถ้าแดดแรงมันก็จะแรงนะ อ่านี่แดดเริ่มแรงแล้ว เอ่อรอบมันจะสูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้แดดแรงแรงแดดแรงแล้วครับตอนนี้ อ่าดูดูแดดนะครับ แดดประมาณนี้ อันนี้แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ หนึ่งแผงนะครับ ความแรงก็ประมาณนี้เลย ถ้าผมลองปิดสวิตช์นี้ดูมันจะเป็นยังไงครับ เปิดสองสวิตช์ไม่ทำงานเปิดสาม อ่า มันจึงจะทำงานครับแบบนี้ เข้ากับมอเตอร์ สายไฟเข้ากับมอเตอร์ตรงนี้ นะครับ นี่ก็คือความตรงของสายพานนะครับ นะครับ ความเร็วมันจะเร็วขึ้น ถ้าแดดแรงนะครับ ตอนนี้แดดแรงมากเลยครับ อ่าตอนแดดแรงมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันปรับรอบได้นะครับ มันปรับรอบได้เลย สุดหมุนสุดก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมทำการปิดก่อน อันนี้คือต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับไม่มีแบต ก็ทำงานได้เลย ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เอ่อแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ เป็นปั๊มชักดัดแปลงนะครับ